ปิดท้ายเดือนสกาวกินก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะพุ่นบ่อยู่พุ่นบ่ ก๋วยเตี๋ยวบ่ ป้าเลี้ยนคิ้วมาให้กินนะสู
เขาเรียนนะที่กิน
เลี้ยนคิ้วมาให้ยายกินแน่ โอ้ต้นเงินพุ่นนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊แดงก็มาที่วัดกุดแห่บ้านหน้า นกหงส์เนาะค่ะ บ้านนานกหงส์ อำเภอตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศเป็นจังซี่ละคนค่ะมื้อนี้มาแห่ เงินถวายเงินค่ะ วันที่หก วันที่หกนะคะ
ญาติพี่น้องอันอยู่ด้านบ้านน้องสูงมีบ่
บ่มีค่ะ
เอาบ่มีอันใดนามสกุลเดียวกัน
ค่ะบ่มีบ่ฮู้จักกันนามสกุลแฟนเนาะ
เราซื้อ
ของแพ้วบ่
ของแพ้วล่ะ
จ้ะ มาตาบ้านใดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ จากบ้านใดขอบคุณค่ะ นี่สบู่นาขาวครีมเบิดแล้วครีมอยืนน้ำเดือนสกาว ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้มาจากบ้านหลายคน รถค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดูพุ่นนะรถ รถเจ๊แดงจอดอยู่พุ่น มาคนละขั้นกับเอ่อเดือนสกาว สนใจครีมหน้าขาวสบู่กะทักใดค่ะ เบอร์ไลน์เก่าน่ะ เบอร์ไลน์เก่าน่ะ เจ๊งทั้งสองไลน์เด้อค่ะเด้อเบอร์ไลน์ใหม่น่ะ เราเราตอบกลับคุณมองไม่เห็น แต่เราเห็นคุณ แต่เราตอบกลับคุณมองไม่เห็นเราก็เลยใส่ไลน์ใหม่เป็นศูนย์ เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปดเด้อค่ะ เบอร์ไลน์ใหม่ เบอร์ไลน์ใหม่ผู้ใดทักไลน์เก่าก็เจ๊แดงเห็นเบิดแต่ว่าตอบกลับคุณคุณมองไม่เห็นเรามาจากบ้านใดค่ะ ฮะ
เจอกันเจอก้อนเลยเจ
ค่ะ โอ้อำเภอใดตำบลใด
เอ้าตำบลไสข้าวน้องหานนี่แม่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ มากับดอลล่าชาแนล มากับเพชรพารวยค่ะวันนี้ เพชรพารวย สิพารวยเนาะค่ะท่านผู้ชม ล่อล่อ หวยวันที่สิบ ห้าเนาะค่ะ ช่วงบ่ายสามรอบปูล่อทางวัดประกาศกันว่า นะคะตรวจทุกคนนะตรวจวัดทุกคน เออมื้อนี้แห่ต้นเงิน เจ๊แดงก็บ่ได้เฮ็ดมาเอาซ่องถวายรถเพราะว่าถ่ายทำเราไม่มีใครถือแห่เนาะ ต่างคนต่างมาถ่ายทำ เดี๋ยวอ่านไล่ซื้อให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ เอามาเจอเพื่อน YouTube ด้วยกัน ช่องได้แน่ค่ะ
เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ค่ะ
เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel
สวัสดีค่ะมอเตอร์การ
มนตการ
ค่ะ
อันนั้น
สวัสดีค่ะเบิ้งแล้วด้วยค่ะ
เบื้องเรื่อยๆน้องแอดคนสวยเนาะค่ะเนาะ เอ่อคุ้นเคยดีกับเจ๊แดง <laughs> อันนั้นช่องไหนนั่นนะ สอพระโศก โอ้นี่บ่สอพระโศก อันนั้นเฮงมหารวยรวยมหาเฮง ทีมงาน YouTube อยู่นี่ค่ะท่านผู้ชม อย่าฟ้าวเด้อผู้โทษนะ <laughs> เดี๋ยวสิอ่านรายชื่อ รายชื่อผู้เพิ่นเอิ่นทำบุญมาเนาะคุณสะอาดเรืองปทุมห้าร้อยบาท คุณวงเดือนภูมิประเสริฐสี่ร้อยคุณสาลินีมีบุญหนึ่งพันบาท คุณประพัฒอีหยัง ประพัสสิทธิ์โอ้ยอ่านบ่ออกพันวิ จิตหนึ่งพันบาท ขอโทษเด้อค่ะท่านผู้ชม คุณรัชดาพร อ่ะคุณรัชดาพรร่วมอยู่ในนั้นนำกันหนึ่งพันบาท คุณณัฐวงศ์สองร้อยบาท คุณชลิดากับแม่มอห้าร้อยบาท คุณนีวันสามร้อยบาท คุณพิมพรเจ้าของ แคยูสกินนะคะสองพันบาท เจ้าของผลิตภัณฑ์แคยูสกินที่เจ๊แดงนำมาเสนอขายเนาะค่ะ แล้วก็เงินบูชาเหรียญปู่ก็ได้มามอบให้ปู่ใส่ซอง ต้นเงินเอาไปแล้วค่ะ ต้นเงินนู้นเดือนจะกาวไปแล้ว นะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับขณะนี้
หกสี่เจ็ด
ได้เวลาตามกำหนดการแล้วนะครับเนาะ
อุ้ยหกสี่เจ็ด
นะเราก็จะได้เคลื่อนขบวนไปนะครับเคลื่อนขบวนไปนะครับ
หกสี่เจ็ดเพิ่นเห็นอยู่นั่น เห็นเห็นเห็นอยู่หม่องใดก่อนค่ะ
ตั้งต้นเงินนะครับต้นเงินออกไปตั้งขบวนกันนะครับ อยู่ที่
โอ้เพิ่นเห็นอยู่นั่นค่ะท่านผู้ชม
ลงสีนะครับลงสีทางออกจากบ้านนาตะพงนะครับเนาะ
สี่เจ็ด สี่เจ็ดมันเข่า เออ เห็นอยู่ในปูชีพขาว
ลงสีนะครับนำขบวนไปสำหรับต้นเงินนะครับสำหรับต้นเงิน
อืม
ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
บรรยากาศค่ะท่านผู้ชมสี่เจ็ดเพิ่นเห็นอยู่นั่นเพิ่นว่าน่ะ
นะครับสำหรับนั่งล่ำนะครับสำหรับนั่งล่ำสองขบวนนะครับ
มันเข้ากันกับเลขกันพ่อพรมันดุงเด้
เตรียมเลยครับเนาะเตรียม
เข้ากันเลยสี่เจ็ด
ไปเริ่มขบวนเลยนะครับเนาะ คือขบวนแรก
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นชุดสีเขียวนะครับเป็นชุดสีเขียว
มาจากไสค่ะ มาจากไหนคะ
นะครับ ขบวนต่อมาเนี่ยเป็นขบวนของนาฏพงศ์เสรีมิใช่นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ อยู่บ้านใดค่ะ
ขบวนที่สองเป็นขบวนชุดสีขาวนะครับเป็นขบวนชุดสีขาวเป็นขบวนที่สองแล้วก็ต่อไปเป็นขบวนต้นเงินนะครับ
จ้า อยู่บ้านใดค่ะ มุกดาหารป้าด มุกดาหารก็มาไกลเนาะพุ่นน่ะต้นเงิน
เป็นขบวนต้นเงินตามหลังมานะครับ
มะพร้าวมาไหว้ปู่เฮา
ครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้
บรรยากาศข้างในก็มีร้านค้าหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม คืองวดก่อนนี่ล่ะก็หลายคือเก่า เขาเจ้าห่มหยังให้ห่มนำแหน่
ยังครับ เดี๋ยว
ว่างใดค่ะเพิ่นบอกเลขตัวใด
มามามาพี่เนาะเออผมผมว่าแมนสิมีผมว่าสิ
โอ้ เอ้ย ดารา เพิ่นมาจากไส ฮะ เพิ่นเพิ่นมาจากไส บ่ อ๋อสงสัยเพิ่นสิมี
นี่นี่นี่ครับ
สิบห้า
สามใบครับ ครับตัวนี้สาม
สามใบ หนึ่งห้าเอามาจากไสค่ะ มาจากไหนคะ ขอถามหน่อย
ฝันฝันครับ
ฝันเป็นคนฝันแม่น
ฝัน
ได้ทุกงวดบ่คะ
ก็ได้มาเรื่อยๆครับ
ได้บ่งวดก่อน
ถูกมาเรื่อยๆไหม
งวดก่อนก็ได้บ่คะ
ได้ครับได้
อืมมาจากไสค่ะ
มาจากทุ่งฝนครับ
ทุ่งฝน
ฝน
อ๋
มีสี่เก้าแปดไหม
เก้าแปดป่ะ
เก้า
อาจจะมี
สี่เก้าแปด
เก้าแปด
สี่เก้าแปดครับสิบห้าแล้วกัน
สี่เก้าแปด
นี่ไง
สี่แปดเก้า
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 สวยได้ไหม
หกห้าข้างหลังแล้วก็หกหกห้าข้างหน้า
ครับ
เก้าหนึ่งห้านะแล้วก็สี่แปดเก้า
ซึ่งซึ่งหนึ่งหานเมื่อวานก็จัดไปหลายหลายแล้วนะครับ
โอเค ครับเมื่อวานนี่จัดไปจากใบกันสิบแปด
สิบแปดใบ
สิบแปดใบครับ อันนี้ได้ขึ้นฟันดีก็ได้เพิ่มเนาะขอเพิ่มเนาะ
ค่ะ
เพื่อโศก
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกห้าแปดเก้าเนาะ งวดก้อนได้ติค่ะได้หลายเนาะ
ครับได้อยู่ได้ได้สองงวดต่อกันมาละ
อ๋อเลขเจ้าของเองหรือมาจากไสค่ะ
บอกครับเลขฟังน้ำปูนี่ละ
เลขฟังน้ำปู
ครับเลขวัด
งวดงวดนี้ได้มาแต่ไสค่ะหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดนี่
ได้อยู่อยู่ใส่เมื่อวานที่ภาพไปเบิ่ง
ฟันดี
ค่ะอยู่มอไซค์ค่ะมอไซค์
เออมันมันมีสองเหตุการณ์
สองเหตุการณ์
เมื่อวานมีสองเหตุการณ์เลย
เหตุการณ์
เหตุการณ์หนึ่งก็คืออยู่ก้อนดินเนาะค่ะ
จอมปลวก
เพิ่นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่นี่แหละ
อ๋อ
ทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานำกันสองคน
ค่ะ
มาเรามาจอดรถอะรถรถล้มทับกัน
ค่ะอ๋อ
ที่นี่ไปเบิ่งเลขท้ายมันเลขท้ายมันตรงกันมอเตอร์ไซค์สองคันน่ะเจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับเจ็ดห้าหนึ่ง
อ๋อ
ที่นี่มันมีอยู่อันนี่ไหมครับอยู่ดินโผล่ขึ้นมาเนี่ยที่นี่
อ๋อค่ะ
ผมไปเบิ่งผมก็เห็นหนึ่งหา
อ๋อ
แต่ว่าหมู่คนก็เห็นแตกต่างไป
หาชัดเนาะ
เป็นแตกต่าง
เจ็ดห้าหนึ่งเอาไหมคะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเนี่ยเนาะสี่ตัวมอไซค์
เจ็ดห้าหนึ่งตรงเป๊ะเลยมันบ่
นั่นเจ็ดห้าหนึ่ง
เอาจัด
เอาอีกเอาอีก
เอาเจ็ดห้าหนึ่งเพิ่นเลยซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ หนึ่งมาแรงค่ะท่านผู้ชม วันนี้ต้องมีหนึ่งเพิ่นบอกมาเนาะ ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เสียงโชคเสียงดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน เพิ่นเคยได้เพิ่นก็ต้องได้ เพิ่นว่ามาหมู่บ้าน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองอย่างมันเพิ่นเลยไปนอนฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยมาซื้อเพิ่มอีก
เอาส่งมาน้ำกัน
เก้าใบ
มื้อวานซื้อไปแล้วฝันดีที่ค่ะ
ครับฝันดีครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมมาบ่นไว้ว่าอยากเป็นเจ้าภาพสร้างแคให้เพิ่นไหมครับ
อ๋อค่ะ
เมื่อวานมาบ่นไว้
เจ้าภาพจระเข้ตัวละแสนแม่นบ่จ้า
เออ ครับ
เห็นแล้วกลับเมื่อซื้อแล้วเมื่อฝันดีเลยมาซื้อเพิ่มเนาะค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ รวยๆค่ะ ขอให้ถูก ขอให้รวยเนาะค่ะ ค่ะปู่เฮาสิให้อีดอกมาเฮ็ดมาสร้าง
โชคดี
จ้าจ้า เอ้ยเด่นตัวใดคนซื้อตัวใดหลาย
สาธุค่ะสาธุค่ะวันนี้เขาแต่มาว่าท่านละว่าท่านละขายเลยค่ะ
เนาะ
บ่
แมนจะให้เสียเสียเพิ่นซื้อแต่ว่าเล่นเด่นนี่
เพิ่งจะมา
คืองวดบางอย่างนี่วิ่งเจ็ดเนาะรูดเจ็ดแล้วคุณจะได้เงินแม่นบ่
จ้ะ จ้าแม่
งวดนี้สามบน
สามบน
เก้าล่าง
เก้าล่าง
แม่น
สามบนเก้าล่าง
บ่มีผ่าน
โอ้
คือแปด
ยอด
เอาไปเก้า
สุดยอดสุดยอดข้างล่าง
แม่น
ถือเลขเอออันนั้นแล้วถือเลขมากแล้วก็ว่ากัน
แต่ว่าเพิ่น
เก้าล่างข้างบนสาม
แต่ว่างวดบางอย่างนี่หั่นฮู้ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเปลี่ยนเลขเนาะ
จ้ะ
ตอนแรกเพิ่นซื้อแปดหกสี่ไป
จ้ะ
บัดนี้ปู่คุณยายเพิ่นมาบอกว่าเลขมันมีเจ็ดได้ลูกเจ็ดเก้ากับหกเจ็ดนี่แหละประมาณนี้
อืม
ก็เลยอธิษฐานว่าลูกบ่ขอซื้อ
จ้ะ
ลูกขอขายลอตเตอรี่ให้เบิด
จ้ะอ๋อ
แต่ว่างวดนี้หั่นพอดีเพิ่นเอิ้นไปโยมโยมแม่บ่ซื้อบ่บ่อธิษฐานเพิ่นแล้วว่าบ่ซื้อ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกให้เด้ว่าเจ้าสิถูกสามโตพุ่นเด้อเพิ่น <laughs> แต่ว่าได้มาแล้วว่า
เบอร์
มันเป็นเก้าล่าง
อ๋อ
สามบน
สามบน
แม่น
เก้าล่าง
สามบน
ข้อหาตัวใส่เก้าล่างอืม
แต่มักมักมักเลขติดเก่าข้างล่างเพราะว่าเก้าสี่ก็น่าสน
อืม
เก้าศูนย์ก็น่าสน
อืม
เพราะว่าเก้าสี่มันเป็นเลขอะรอยอ
อืมมักบ่เก้าเก้ากับเก้าสามชอบไหม
อ่าถ้าสิมักเนาะอันนี้อันนี้ถ้าถ้ามักนะมักศูนย์เก่าเพราะว่าวัน
ศูนย์เก้า
ที่งวดมึงแล้วเนี่ยเอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปไปเสื่องไปเสื่องไว้เห็นบ่
จ้ะ
แล้วมาฝันว่าผีหลอกเบิดขึ้น
อืมอืม
<laughs> มานี่มาฝันว่าผีหลอกเบิดขึ้นจนบ่ได้นอนเนาะนอนลงบันไดผีตะหลอกว่าซั่นบัดนี้เอาเก้าศูนย์มาเสี่ยงไว้
จ้ะ
ผีหลอกอยู่เบิดขึ้น
อ๋อก็ก็เลยคิดว่าต้องเป็นคือเก่าต้องถูก
ยันมันเป็นคือเก่านะโอ้ยนอนบ่ได้บ่ดีเมื่อคืนนี่ผีหลอก
เออ มา อ๋อ
ได้มากเลยกัน
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าสี่
อืมศูนย์เก้ากับเก้าสี่ล่างเนาะ
จ้ะ
นี่แหละเก้าเก้าสี่สี่เก้าหกสี่สี่หกเป็นเลขที่เขาตามเป็นเลขพศที่เขาตามกันอยู่
แล้วมันเป็นเลขที่เพิ่นมันครบรอบอันสี่ปี
เอาเอาอีกไหม
ที่เพิ่นถวายรถคันหนึ่ง
อ่าครับ
รถคันนั้นมันเป็น งวดบางอย่างนี่ เก้าเจ็ดสองเนาะ แต่งวดนี้มันเป็นเก้าสี่
อ๋อ อ๋อ
แล้วอีกคันที่เป็นขี่ไปหาก็ศูนย์เก้า
บ่อ๋อ
ก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่ง
อ๋อ
แล้วมันก็ฝันว่าผีหลอกหลอก
ก็เลยดนใจมันว่าก็เลยมักเนาะ
แม่น <laughs> เพราะว่าเลขมันวิ่งเก้ามาอยู่แล้วอืมจ้ะ
น่าจะมาเนาะโอเค
อ่าเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
ค่ะสาธุ
ครับครับครับสาธุ
ค่ะค่ะเอารวยๆไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
มาเอามาเอาแปดเก้ามา
ค่ะ ตามตาม ปิดท้ายเดือนสกาวกินก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะพุ่นบ่อยู่พุ่นบ่ ก๋วยเตี๋ยวบ่ ป้าเลี้ยนคิ้วมาให้กินแน่สูเอ้ย เลี้ยนคิ้วมาให้ยายกินแน่ โอ้ต้นเงินพุ่นนะคะท่านผู้ชม ขอให้ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ